ครับการนมัสการครับอาจารย์
สวัสดีครับผมทำมือนี้ครับผมเนาะจะมา
อ่ามาติดตามแนวทาง
ครับเอฟ
ตามเลข
ซี
วิ่งบนเงินล้านครับผมเนาะของปูซีหาให้
เลข
เอฟ ซี ทางช่องครับผม
วิ่งบนเงินล้าน
ฝากกดติดตามครับผมเด้อกด
นะครับเนาะ
อ่ะ
ไลค์กดแชร์
ครับผม
ที่ผ่านมา
ครับผมเนาะ
อืม
ถ้าจับจริงๆเฮาบ่ตัดออกกับเข้าสามตัวเนาะหนึ่งศูนย์หก
ครับผมปู
โอ้
แต่ก็เลขวิ่งชนที่เลขหนึ่งก็
งวดที่ผ่านมาหมด
ครับผมนี่ครับ
โอ
งวดที่ผ่านมาอาจารย์ถึงได้จับนี่ไงศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนี่ไงเนี่ย
้
ครับผมปู
ครับ
เพราะว่าเลขชนกัน
เอาอย่าอยู่แห้งไร
วิ่งบนเงินล้านบ่ครับ
อ่าวิ่งบนเงินล้าน
วิ่งหนึ่งก็ถือว่าเขาเนาะครับเนาะ
อ่า
มาหลักร้อยก็ถือว่าเขา
วิ่งหนึ่ง ศูนย์เด้ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ครับ
แต่ไปอยู่หน้าเนาะ
ครับผม
กับเพิ่นลืม
เข้าไปอยู่หลักร้อยก็ได้ที่ครับ
อ่า
วิ่งเอาได้เบิดน่ะ
เพิ่นลืมอัน เขย่า
อันนี้งวดที่แล้ว
เขย่าลูกบอล อ่างวดที่แล้ว
งวดวันที่หนึ่ง
นี่งวดวันที่หนึ่งอ่ะ
ต่อไปงวดวันที่สิบหก
ครับผม
นี่งวดวันที่สิบหก ตามแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเป็นแค่แนวทาง อ่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นละ คนเฮาอยู่เฉยๆญาติพี่น้องเราก็ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เนาะ ครับ ยังดีกว่า ช่วงนี้ไปไสก็ยากลำบาก อ่าหนาวหนาวพร้อมน้ำก็ท่วมอีก อ่าก็นี่แหละประเทศไทยเฮาก็อุดมสมบูรณ์ อยู่ไสขอให้มีความสุขกันทั่วไทยทั่วโลกเด้อพี่น้อง วิ่งบนเงินล้านก็เดินดีต่อเนื่องอ่ามาบาดนี้ ตัวเสียดายเสียดายเพิ่นลืมเขย่าลูกบอล <laughs> มันลืมมันลืมเขย่าลูกบอลศูนย์กับหนึ่งข่อยเลยไปอยู่หน้าโอ้ย
ครับผมปู
เนาะ เออสูตรข่อยเอาเอาตามสูตร เปลี่ยนเป็นเลขเก้าได้บัดเนาะ
ครับผมปู
หกก็เป็นเก้าอันดับพี่น้อง หกกับเก้าบางคนก็ว่าตัวเดียวกัน อ่า เลขมันออกหนึ่งศูนย์หกซะ
คือกันหาตัวแล้วปูเนาะ
คือกัน แต่ว่าข้างล่างนี่แตกต่างหน่อยนึงเจ็ด
อันนี้ สูตรวิ่งบนเงินล้านเนาะครับเนาะ
วิ่งบนเงินล้าน
ครับผม
เอาลืมเขียนตัวละวิ่งบนเงินล้านว่าเป็นหยังต้องเขียนผิด
เออ
ครับผมปู
เอ่อเดี๋ยวคนที่ลืมสูตรด้วยจังผิดวิ่งบนเงินล้านเขียนเขียนไว้ก่อนโดด วิ่งบนเงินล้านปู่สี่ห้า เขียนไว้ข้างล่างผิดก็ได้ดอกโลโก้เฮา โลโก้เฮาต้องมีประจำ วิ่งบนเงินล้าน งวดนี้เพิ่นก็ แม่นบ่น้อสูตรท่านี้ลงตัวเก่า อ่า เอฟ ซี เห็นศูนย์กับหกสิบ่เบื่อปานเตะเฮ็ดติ
มันออกตัวเก่าเนาะ
เออแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกอาจารย์ก็ อ่างวดนี้บ่มีศูนย์ของอาจารย์ก็รอดปลอดภัย ปู่สี่ห้า
ที่แล้วครับผมเดือนหนึ่งนะผมเนาะ เข้าหลักร้อยครับผมหนึ่ง ก็ถือว่าวิ่งหนึ่งเข่าครับผมเนาะ
เดินดีเดินดี ใส่โลโก้ เอฟ ซี กันเพิ่นจังสิจำได้ ใครมีเลขดีเลขเด่นก็นำไปจับคู่ได้เนาะพี่น้องคันผู้ใดมักสูตร เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลก อันนี้คือเลขสูตร สูตรก็คือสูตรเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา การลงทุนมีความเสี่ยง อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องใช้จักรยานในการพิจารณารับชม
นี่เดี๋ยวปูเจ็ดศูนย์นะปูเนาะ
อ่า เออ
วิ่งครับผมนี่ครับ
วิน
เจ็ดศูนย์ออกล่างครับผม
อ่า อันนี้ อันนี้ล่าง
ครับ
อันนี้เลขบนห้องว่าเป็นยัง
เลขบนครับผม
ผิดก็คือผิดแต่เลขหนึ่งเราเข้าถูกก็คือถูก นะ ขั้นแรกเลย อืม สูตรนี่เก้าบวกหนึ่งเป็นหลักร้อยเลยเด้อบาน เอาสูตรก่อน เอาหกลงมา อ่า นับ ห้า หก เจ็ด แล้วก็เอาศูนย์ลงมา ศูนย์ลงมาก็ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เอาหนึ่งลงมา ก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่า ทีนี้เราก็จะได้แบบแข็งๆ
ลดหนึ่งบวกหนึ่ง
อ่า สูตรนี้ อ่า เอฟ ซี ถ้าจับจริงๆ อ่า งวดที่แล้วก็เข้าสามตัวนะ สูตรนี้ หกศูนย์หนึ่ง เนี่ย หกศูนย์หนึ่ง ก็อยู่ช่องกลางเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าคือสิเบื่อกันแล้วล่ะเนาะ ว่าเป็นหยังอย่าไปโทษเพิ่นเด้อพี่น้องธรรมดาละ บางทีไฟอาจสิดับหรือบ่ซั้นเพิ่นลืมเขย่าลูกตะกร้าเนาะ ลืมเขย่าลูกบอล มา <laughs> เป็นไปได้ แต่แนวแนวทางของอาจารย์งวดนี้เหมือนเดิม อาจารย์ก็จะทำสูตรตามเดิม สูตรของอาจารย์ไม่มีเปลี่ยนแปลง อันนี้ไม่มีเทคนิคอะไร เทคนิคก็คือเลขกำลังวัน เจ็ดไม่มี อ่า เจ็ดไม่มี เลขกำลังวัน ศูนย์ไม่มี อ่า เลขกำลังวัน เจ็ดไม่มี ศูนย์ไม่มี เราก็จะเหลือจับน้อยลงมา ทีนี้ก็คัดเน้นสามตัวเนาะก็ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสอง นั่น คันเบ้าละเพิ่นจำบ่ได้ เขียนแน่เพิ่นว่าได้วัน เออ เขียนแน่ เขียนแน่เพิ่นว่าได้วัน
หกเก้าหนึ่งหกเก้าสอง
จำบ่ได้แล้วครับเออจำบ่ได้ เอา เอาจังซี่
บ่หลายหาง
อ่า บ่ ไม่ ไม่หลายหาง เอาทางนี้หาเก้าหนึ่ง ทางนี้หกเนาะ
ครับผม
เออ เอา แต่ว่าสิบหน่วยนั้น เดี๋ยวอาจารย์จะให้แค่สองตัว แต่สามตัวนี้ไปจับเอาอาจารย์ก็จะเขียนให้สูตรที่เหลือก็คือห้าเก้าหนึ่ง อ่ะ ไปชุดแรกเลย
ครับ
ห้า เก้า หนึ่ง นี่คือชุดแรก ชุดสอง ห้าเก้าสอง ห้า เก้า สอง เฮ้ย ถือใจเป็นบ่ <laughs> เอามาชุดที่สาม ทีนี้เป็นหกนะ อ่า อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว เราแยกช่อง ก็หก หก หกเก้าบ่
หกเก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่ง เพราะว่าชนที่เลขหนึ่งเนาะหกเก้าหนึ่ง
ครับ
อันเลขหนึ่งตัวนี้ห้าหนึ่งสองห้าห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองนี่คือจะไม่มีผู้ซื้อดอกเขาบ่เขียน แต่ว่าผู้
บ่หนึ่งหนึ่งถือว่ามันส้นนะครับ
เนี่ยหนึ่งหนึ่งนี่ที่ชนนี่
ครับผม
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองทีนะ แต่ว่าเขาบ่เขียนลงหลักเพราะว่าหนึ่งกับสองอาจสิบ่มานำกัน
ครับ
เนี่ยเพราะว่าอยู่ในสูตรนี้ แต่ว่าก็เป็นไปได้เพราะว่าศูนย์หกก็ยังจับหลักอยู่เนาะ อ่ะตัวที่สองก็ หก หนึ่งสอง ว่าบ่มานำกันก็ยังลงอยู่หนึ่งสอง
อืมยังลงอยู่
เอ้าหกเก้าสองเจ้าคือว่าบอกข่อย
หกเก้าสองก่อน
ใส่หัวเลยครับเนี่ยใส่หัวเลย
หก
อืม
เก้า สองเอาบ่เป็นหยังได้ลงแล้วมาหา เอฟ ซี เพิ่นมัก เนี่ยก็จะได้อยู่เด่นๆอยู่แค่นี้ ทีนี้ในแนวทางสูตรหลักสิบหลักหน่วยของอาจารย์นี่ มันก็ง่ายๆ อันนี้ เอาว่าสิขีดตัวใดก็ว่างั้น
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสองดิ
ครับ
อืมตัดออกหน่อย
ที่มีที่มีสีแดงนี่ไม่ได้ตัดนะให้เน้นน้อยลง เราจับชุดเต็มได้แต่เราเน้นน้อยลง อ่าก็จะมี ตามจังสี่เพราะว่า สูตรก็คือสูตรเนาะพี่น้อง สูตรก็คือสูตร
ครับ
เอาทีนี้ก็จะมาเบิ่งสิบหน่วยที่อาจารย์จะจับให้ เลขเดินสังเกตนะคลิปที่แล้วอาจารย์ก็บอกใช่ไหมว่าเลขเดินศูนย์ห้าเก้า
ครับ
เอ่อของมหัศศูนย์เก้าของมหัศเก้ากับศูนย์ตลอดปีของอาจารย์นี่ศูนย์ห้าเก้าตลอดปี <laughs> ตลอดปีเอาจริงๆมันน่าตกใจไหมของมหัศก็ศูนย์บนศูนย์ล่าง
แมนปู
ครับผม
ของอาจารย์ก็ยังศูนย์บนศูนย์ล่างเห็นบ่เออ
ครับผมตลอดปี
ปู ได้ยินข่าวว่าว่าเพิ่นจะล็อกศูนย์นะปูทั้งปีใหม่ครับผมปู
น่านเห็นบ่โอ้ย
ล็อกศูนย์แท้ทั้งปีใหม่ครับผม
ว้ายว้ายว้าย แม่นบ่
อาจารย์ตัดถิ่มตัดออกไปแล้วสอง
โอ้ยออกไปแล้วของอาจารย์ไม่มีเหลือแล้ว
<laughs>
<laughs> บ่ได้ตัดแต่น้อยลงอ่าเอาอาจารย์ก็จะให้ตามหลักสิบหลักหน่วยของอาจารย์เนาะ หลักสิบหลักหน่วยของอาจารย์เด้อพี่น้อง อ่าสองตัวจะได้ยักชุดนี่หนึ่ง สองได้แค่สองชุดสามได้สามชุด หลักสิบ หนึ่งสองสาม
แล้วปูวิ่ง
สี่
ตัวเดียวตัวใดครับผมปู
เอาของพระท่านมีพื้นที่ลงทีนี่
ครับผม
ว้าย <laughs> เอาเอาเลขวิ่งก้อนกันนะ <laughs> พื้นที่ลงก็แคบไปโอ้ยตรงซื้อไงพี่น้องเอาเอาช่องนี้แหละอ่ะ
ครับ
ตัวเดียวนี่
วิ่งเก้า
น่า
เก้าเม็ดเดียว
อืมเก้าเม็ดเดียว
เก้าบนครับผมเนาะ
เก้าเม็ดเดียวที่นี่จะได้ตัวน้อยลงนะพี่น้องนะ
เก้าบน
พื้นที่เรา
บ่เหลือ
โอ้ย เอฟ ซี แล้ว
มาแท้
โชคดีก็ส่งกระดาษส่งดินสอส่งปากกามาให้แหน่หรือบ่ซั่นก็ส่งปัจจัยมาโลดที่ได้ซื้อแผ่นใหญ่ๆเขียนตัวหนังสืองามเนาะยายเนาะส่วนมากก็โยมแม่โยมพ่อก็ใจดีดีหัวยิ้มเปิ้นๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> จะแม่นม่วนนะ โยมได้ เอฟ ซี ว่าฮัด เอฟ ซี ของทางช่องก็ได้อืม
มีแต่บุตรเถาเบิงปูครับผม
แม่นดีแล้วน่ารักสวสว
เดี๋ยวคนแก่ดูครับผม
ต้องเรียกเพิ่นสว
ครับผม
คันเรียกเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยยิ้มเด้ต้องเรียกสว
น้อย น้อยใจบ่ครับ
น้อยใจ อ่ะแนวทางของอาจารย์ก็ไปที่เม็ดแรก สองเก้า อ่าเม็ดสอง เก้าห้า เม็ดสาม เก้าหกอ๋อเม็ดสาม ห้าสอง
อืม
เพราะ
สามคู่ครับผมเนาะ
เพราะว่าเพิ่นย่านที่เฮาวางงวดนี้เพิ่นบ่หกมาดอก <laughs> เพิ่นบ่หกมาดอกเพิ่นย่านเฮาว่าแต่ว่า
สิบ่
เอฟ ซี ถ้าจับจริงๆเด้อเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้วินเนาะ
สิบ่บ่บ่พอมาให้เขา
อาจารย์จะเขียนให้วินก็คือ เลขวินเนี่ยนี่สอง ห้า หก เก้า อีกตัวหนึ่งก็หนึ่ง ห้า หก เก้าใครมักชุดบนชุดล่างก็เอาแต่เลขที่เด่นชนที่เลขหนึ่งอาจารย์ก็ยังไม่ลงเลขหนึ่ง อ่า เพราะว่าที่จะลงก็คือ จะเป็นเลขเด่นทันทีเลยก็คือ
เด่นตัวไหนปู่
ฮะ
บน เม็ดเดียว
บน บนเม็ดเดียวเดี๋ยวใจเย็นๆหาพื้นที่ลงก่อน อันนี้แนวทางตรงนี้ตัวเด่นที่อาจารย์ลงเนาะแต่แนวทางวินคือตัวนี้นะแนวทางวิน เพราะว่าช่วงนี้อาจารย์ก็ยังไม่ได้คัดเลขยังไม่ได้คัดเลขยังไม่ได้รู้เพียงแต่ว่าตอนนี้ลงตัวตรงให้ไปก่อน
มุนมีปุ๋ยอยู่ครับผม
ลงตัวตรง <laughs> มัน
<laughs> มุนมีปุ๋ยอยู่
คันเฮาสิแยกสูตรเขียนมันก็หลายหน้าหลายกระดาษนะ
ครับผม
ก็เลยใส่สูตรเดียวจังซี่ก็บ่งงดอกก็บ่ง่ายๆอันอันเดียวกันแบบเดียวกันอันนี้ก็หกอันนี้ก็หนึ่งศูนย์หกอยู่แถบกลางเนี่ยนี่เห็นบ่
ครับ
อันนี้ก็หนึ่งศูนย์หกคือกัน
การเลขสองตัวสองเก้าห้าเก้าห้าเก้าห้าสอง
สองเก้าเก้าห้าห้าสองแล้วก็เด็กหนึ่งเด้ที่ชน เด่นสุดๆเลยก็คือเนี่ย เนี่ย เนี่ย
เก้าหนึ่งจะปู
เก้าหนึ่ง
ลงเก้าหนึ่งน้ำ
แต
ตำรวจ
่
เน้นตำรวจ
อ่า เพราะอีหยัง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
<laughs> แต่ตัวในใจของอาจารย์หรือสูตรที่ชนมากที่สุดคือตัวนี้พี่น้อง
สองเก้าครับผม
อ่านี่ตัวรองอันนี้ตัวรองอันนี้ตัวรองเพราะว่ายังไม่ได้ตัดเลขเนาะก็ ดูกันไปชมบางพางก่อน ก็ง่ายๆใครมีเลขดีเลขเด่นอ่างวดประจำวันที่สิบหกเดือนพฤศจิกพฤศจิกายนนี้เนาะวิ่งบนเงินล้านอาจารย์เก้าเม็ดเดียว อ่าสามารถนำไปจับคู่กับเลขของ เอฟ ซี ได้นะเก้าเม็ดเดียวแต่อันนี้คือเลขตามสูตรก็จะได้วินอยู่ที่สองห้าหกเก้าเด่นมาก แต่เลขหนึ่งชนสองตัวก็อยู่ที่หนึ่งห้าหกเก้า หนึ่งกับสองคาดว่าไม่มาด้วยกันก็คงจะเป็น อ่าใครชอบชุดหนึ่งก็นำไปใครชอบชุดสองก็นำไปส่วนสูตรที่ชนที่สุดคือสองเก้าเม็ดเดียว
ครับผม
ส่วนสามตัวอ่าสองเก้าเม็ดเดียวนี้ เอฟ ซี ก็ พิจารณาไปเต็งโต๊ด
ห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสอง แล้วก็ห้าเก้าหนึ่ง สองชุด
เอาครับผมมานี่
นอกนั้นก็จะเป็นชุดรอง
ครับผม
ปูขอถามนะครับบัดนี้
อ่ะกับ
อ่าประหัตว่าเอียงก็ที่จะมาตลอดปีศูนย์กับอะไรนะ
ศูนย์กับเก้า
ศูนย์เก้าครับผม
ศูนย์กับเก้า
แมนปูแมนบ่พอครับ
มันจะบ่มาน้ำกันบ่ครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
แมนบ่พอ
<laughs> ก็ ก็มาด้วยกันบ่อยเนาะ
เป็นเป็นไปได้บ่ครับ
ศูนย์เก้า แต่ในสูตรอาจารย์เป็นไปไม่ได้เพราะอาจารย์ไปแล้ว ศูนย์นี่ไปแล้วนี่กับเจ็ดนี่ไปแล้ว ทีนี้ ที่จะมาที่สุดคือห้ากับเก้าแต่เด่นอยู่ที่สองเก้าห้าเก้าสองเก้าห้าเนี่ยเก้าห้าก็เป็นได้
ว่าผมเอะใจอยู่ว่า
สองห้า
ผู้เพิ่นออกเลขนี่เพิ่นสิเอาหกกลับหัวมาเป็นเก้าเป็นหกศูนย์เป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
มีแค่นี้เนาะครับอาจารย์เนาะ
แคปหน้าจอครับผมเด้อตามนี้ครับผมเนาะ
เออเอาเฮงๆ
ผม
เอา
รวยๆ
ครับผม
ครับผมแคปหน้าจอครับผม
นะ
ครับผม
เฮงเฮงรวย
มากันได้หลายคลิปด้วย
ครับเอฟซี เอาพ่อแต้มพามาสู่อีกทีหนึ่งนะครับเนาะเลขวิ่งเงินล้าน บนอย่างเดียวปู่สี่ห้าเนาะครับเนาะพ่อแต้มลืมเขียนปู
เปล่าแล้วบ้านยังไม่แต่ได้ต้องเป่าไว้เป่ามัน ต้องเป่าจับแล้วมันเล่า เกียงอะไรเนี่ยมันต้องเป่าเนี่ย ให้ดูภูมิเอฟซีหลายเนาะมันก็ธรรมดา
ครับปู่สี่ห้าเนาะครับเนาะ
มีหน่อยเฮาก็หา
วิ่งบนตัวเดียว
โอเค
เก้าครับ เอฟ ซี จับคู่สามตัวก็มีห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าสองหกเก้าหนึ่งหกเก้าสอง เลขสองตัวก็สองเก้าเก้าห้าห้าสองเก้าหนึ่ง เน้นที่สองเก้านาะครับ เอฟ ซี เนาะ ส่วนเลขสามตัวปูมันก็เน้นให้ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าสองห้าสองเก้ากลับน้ำครับกลับตัวน้ำ นะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง มือไผหูเจ้าคนว่าเลขสิออกตัวใด นะครับเนาะเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแด นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่เขาว่าเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้สุขโศกมันมานถูกหวยรวยเงินกัน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้เอาไว้พอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม